แตมนะคะ มอบโชคให้ทุกคนไปแล้ว
ครับผม
ก็ถือ
นี่พี่รอเวลานี้ขนาดนี้เลย
พี่สแตม รอคอยถึงเวลาที่พี่สแตมก็จะ
แล้วผมได้ item box นี่ผมไม่รู้ทำอะไรเลยนะ
ถึงเวลาเหมือนกันที่เราก็จะมีเป็นของที่ระลึก
ไม่เอานะ
มาให้กับพี่สแตมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเราผู้บริหารของเราแล้วกันนะคะ
ครับผม ผู้บริหารของเรา
ขอเรียนเชิญคุณสิริออน
พรหมสถิตนะครับ
พงสถิตนะคะ Marketing Manager Lenovo Thailand ค่ะ
สวัสดีครับพี่ออน
ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับ
ก็จะมอบเป็นของที่ระลึกนะคะ เป็น
หมวกใช่ไหมฮะ
เป็นเกม เป็น gaming set
อุปกรณ์ gaming gear ทั้งเซ็ตเลยนะฮะ
อุปกรณ์ gaming gear ทั้งเซตเลย
บ้าแล้วหนัก
มีเมาส์คีย์บอร์ดนะครับแผ่นรองเมาส์แล้วก็ส่วนของตัวหูฟังนะฮะ
Headset ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหมวกนะคะของ
ใช่ครับ
Lenovo ด้วย
ตัวใหม่ล่าสุด Legion เลยนะครับผมแล้วก็ของเยอะอย่างนี้น่าจะเอากลับบ้านลำบากนะครับดังนั้นเรามี
ถูกต้อง ฝากพวกเราไว้ <laughs> ไม่ใช่
เรามีอีกชิ้นหนึ่ง
เรามีกระเป๋าค่ะ เรามีกระเป๋ามาเพื่อให้ได้ใส่อุปกรณ์ gaming set เนี่ยกลับบ้านได้
นะครับผมกระเป๋าจากทาง Lenovo เลยนะฮะ
นี่เป็นกระเป๋า สวยมากๆอ่ะ เอาละค่ะ
แต่ว่า
เมื่อสักครู่นี้
ทางพี่สแตมของเราเนี่ยอย่างที่หลายๆคนทราบกันคือเป็นเกมเมอร์สายคอนโซล
สายคอนโซลแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่สแตมบอกว่าเห็นบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะกลับไปแล้วก็ไปจะไปเล่น LOL แล้วทีนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาเจอพี่สแตมเนี่ยก็ไว้ชีวิตพี่สแตมด้วย เราก็เลยคิดว่าเอาแล้วพี่สแตมจะเป็นสายคอนโซลแล้วจะ
จะเล่นยังไงอะฮะ
จะเล่นเกม LOL ได้ยังไงอะคะ
หรือว่าผมต้องไปซื้อนะ
อ๋อถ้าไปซื้อตอนนี้ค่ะทางด้านของเราเขาจัดโปรโมชั่นอยู่กับ Intel ด้วยนะคะพี่สแตมสามารถลงไปซื้อได้เลยนะคะ
อ๋อครับ ไปก่อนนะฮะ
แล้วก็
เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าทาง Lenovo ของเรานะฮะเล็งเห็นถึงจุดจุดนี้
นี่เหมือนตอนที่เป็นจริงเลยนะ
เล็งเห็นถึงจุดๆนี้ก็เลยจะมอบคูปองส่วนลดในการไปซื้อโน้ตบุ๊กให้ล้อเล่น
เออ
ครับผมแต่ทาง Lenovo ของเราผู้ใหญ่ใจดีนะฮะมอบให้เลยนะฮะเป็นโน้ตบุ๊ก วาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
นี่เลยค่ะ ให้กับพี่สแตมเพื่อที่พี่สแตมจะได้มาเจอกับน้องๆ LOL League of Legends ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะรองรับ วี อาร์ ด้วยค่ะ
จะเปลี่ยนจากคอนโซลมาเป็น พี ซี Master Race ก็วันนี้แหละฮะ
อ๋อรองรับระบบ วี อาร์ ด้วยนะคะ เล่นกันได้เต็มที่เลย
นะครับผม
ยังไงก็ไปเจอกับพี่สแตมได้ใน LOL นะคะอ่ะ
ครับผมนี่โน้ตบุ๊กจากทาง Lenovo นะฮะ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสิริออนพรหมสถิตด้วยนะคะผู้บริหารของเราที่ให้เกียรติเอาพี่สแตมคะจะไม่พูดอะไรหน่อย
ทิ้งท้ายนิดนึงพี่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทำไมมันดูเหมือนเป็นผมได้รับรางวัลอะไรสักอย่าง ผมโดนจ้างมาเล่นดนตรี
ไม่วันนี้พี่เต็มที่กับพวกเรามาก
ใช
ผมเต็มที่กับทุกคนเพราะทุกคนน่ารักมากเลยวัน
่
อ่า
นี้ ผม จริงๆไม่ไม่ค่อยได้มาเล่นไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยได้มาเล่นงานเกมนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่ตอนแรกเราก็แบบเขาจะเขาจะเอาใจช่วยเราไหมหรือว่าเขาจะ
ค่ะ
อ่า
ได้ฟังเพลงเราไหมหรือว่าเขาอยากจะเล่นเกมอย่างเดียวปรากฏว่าเขาก็น่ารักมากเลย
อืม
จริงๆนักพากย์ก็แซวพี่ยับเลยนะ
อือหือ
ผม
เขาโอ้โหไม่เหลือดีเลยไม่เหลือชิ้นดีเลยอะ
ผมโอเคผมโอเค เฮ้ย เกมคือมันสนุกมากแต่ยังเล่นไม่เป็นอ่ะนะก็
ครับผม
ก็
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก็ตีป้อมกับตี
ขอบ
minion ไปก่อน
เอาอย่างนี้พี่
กด R กด R
พี่ได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะลองกลับไปโหลดเลยนะครับผมเกม
ครับผม
League of Legends นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ลองฝึกงานนี้ลองตี creep แล้วพัฒนาเข้าสู่การตีแชมเปี้ยนคนอื่นบ้าง
ผมฟังไม่ออกเลยพูดมา
จากตีตัว
คืออะไรวะ
พูดง่ายๆก็คือไปตีคนอื่นบ้างไม่ใช่
ตัวคลิป
อ๋อ
ตีตัวแบบว่าตัวบอดอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเค
อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แซมมากๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันเด็กสุขสันต์วันเด็กทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอเสียงให้พี่สแตมของเราด้วยค่ะ น่ารักมากเดี๋ยวไปเจอกันใน แอล แอล เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้พี่สแตมแบบว่าบอกไว้ด้วยว่าจะใช้ชื่อเกมชื่อในเกมว่าอะไร ทุกคนจะได้ไปลุมลุมให้กำลังใจ
แน่นอนว่าพี่แซมควรจะเปลี่ยนชื่อในเกม